ยุคโควิด ชีวิตมุนมั่งพังเพ อุกแท้นอมาอุกใจแท้เด โดนเทจากชีวิตคนเมือง เคยมีชีวิตเฟื่องฟู ติดรู้กินจ่ายใช้อยู่ แต่วันนี้ทางข้างหน้าบ่เคยหู สิอยู่สิตายมือใด อยากกลับไปเฮ็ดโคกหนองนา ตามประสาคนไทยบ้านเฮา ลูกอีสานบอกเคยลืมถิ่นเก่า บ่โศกเศร้าด้วยเอามือสามัคคี
จังหวัดบึงกาฬนะครับได้รับการสนับสนุนงบประมาณงบฟื้นฟู ในการดำเนินงานโครงการ โคกหนองนาพชนะครับซึ่ง ดำเนินการในพื้นที่ 47 ตำบล 134 แปลง ใช้งบประมาณทั้งหมด 25 ล้านกว่าบาทนะครับโดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือว่าเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้หรือว่าการพัฒนา พื้นที่โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์สู่โคกหนองนานะครับการที่2ก็คือว่าเพื่อพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบระดับหมู่บ้านระดับครัวเรือน เพราะว่า134 แปลงนี้นะครับเราดำเนินการในระดับครัวเรือนนะครับประการที่3ก็คือว่าเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนเพื่อที่จะให้ เกิดรายได้กับชุมชน และ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก โควิด -19 ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศในขณะนี้ กระบวนงานที่เราขับเคลื่อนนะครับจะมีทั้งหมด 4 กระบวนงานก็คือ 1. เราจะมีการฝึกอบรมระยะสั้นนะครับโดยให้กลุ่มเป้าหมายเจ้าของแปลงแล้วก็นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบหรือว่านพต.เนี่ยไปอบรม ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติคนฮักถิ่นที่สกลนครนะครับ จำนวน 4 คืน 5 วันนะครับอย่างเข้มข้น กระบวนงานที่ 2 ก็คือเป็นการสร้างศูนย์เรียนรู้โดยขุดปรับสภาพพื้นที่ แปลง 1 ไร่ 3 ไร่เนี่ยนะครับให้เป็น ศูนย์เรียนรู้ ในระดับ ครัวเรือนหรือว่าของชุมชน ประการที่ 3 ก็คือเป็นการสร้างรายได้ ให้กับผู้ที่โดนกระทบจากโควิด -19 เช่นนักศึกษาตกงานเกษตรกรที่ไม่มีงานทำหรือคนที่ถูกเลิกจ้างจากโรงงานจากต่างจังหวัดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ หรือว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับคนในชุมชนในจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็คือ 1ละมีการจ้างงานนะครับ โดย น้องๆนะครับนปต.จำนวน 94 คนเนี่ยนะครับ จ้างงาน 12 เดือน นะครับ เดือนละคนละ 9,000 บาทนะครับ ประการที่ 2 ก็คือว่าเราจะมี ศูนย์เรียนรู้ ของ โคกหนองนาเนี่ยนะครับจำนวน 134 แปลง ของชุมชนนะครับ 3 ก็คือว่าเราจะมีต้นไม้ที่ เจ้าของแปลงปลูกแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเนี่ยนะครับจำนวน 9,900 กว่าต้นนะครับ ประการต่อมาก็คือว่าจะมีป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างเนี่ยนะครับ ในพื้นที่ 362 ไร่ อันนี้ก็คือ ผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นตามโครงการ แต่ว่าจังหวัดบึงกาฬของเรานะครับ ก็ยัง ต่อยอดโดยการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้โคกหนองนาเพื่อให้เกิดความยั่งยืน โดยเราจะมีภาคี 7 ภาคีเป็นคณะทำงานนะครับ ประการที่ 2 ก็คือว่า ศูนย์เรียนรู้นะครับ เราจะมีศูนย์เรียนรู้ของแต่ละอำเภอที่ มีความสมบูรณ์แบบ นะครับอำเภอละ 1 แห่ง เพื่อที่จะเป็นศูนย์ฝึกอบรมเมื่อมีโครงการนี้เข้ามานะครับ ดังนั้นในการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2564 นี้นะครับ จังหวัดบึงกาฬเราได้ดำเนินการอย่างเข้มข้น แล้วก็ มีความภาคภูมิใจในความสำเร็จของการดำเนินงานในโครงการนี้ ซึ่ง เกษตรกรหรือว่าเจ้าของแปลงก็ได้มีเสียงสะท้อนว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี มีประโยชน์ในการแก้ภัยแล้ง แก้น้ำท่วมได้เป็นอย่างดี แล้วก็สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร โดยเรา ขณะนี้นะครับนอกจากปลูกพืชผักสวนครัวปลูก ไม้ 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างแล้ว เราก็ยังปลูกในเรื่องของพืชสมุนไพรโดยเฉพาะ ฟ้าทลายโจรนะครับ ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านดร.ทรงศักดิ์ทองศรีนะครับ เป็นจำนวน 100,000 ต้นนะครับ ซึ่งเราก็กระจายตามพื้นที่ โคกหนองนาของเรานะครับ อย่างน้อยอำเภอละ 1 แปลงนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า เรา ทำงานเชิงรุกที่จะ แก้ไขปัญหาในเรื่องของโควิด -19 ครับ
ชีวิตเฟื่องฟู ติดรู้กินใจ ใช้อยู่ แต่วันนี้ทางข้างหน้าบ่เคย
ครับสำหรับโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลของอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ เราได้รับงบประมาณทั้งหมดนะครับ32 แปลงนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ 3 ไร่ของ ท่านสุนทรวังสะพันธ์นะครับเป็นโครงการที่ทางอำเภอให้ความ สำคัญอย่างยิ่งตั้งแต่การคัดเลือกครัวเรือนต้นแบบนะครับ ว่า เขาชอบที่จะในเรื่องของการทำเกษตรหรือไม่ เพราะ ถ้าหากเราคัดเลือกเข้ามาร่วมโครงการแล้ว ไม่ทำอย่างจริงจัง ก็จะไม่สามารถที่จะทำให้โครงการสำเร็จได้ ในส่วนของครัวเรือนเขาได้อะไรบ้างในโครงการนี้ 1 เขาได้ในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารครับ เขามีการบริหารจัดการระบบน้ำในแปลงเกษตร เขามีในเรื่องของการ ปลูกพืชผักสวนครัว มีการปลูกพืช3ระดับ แล้วก็มีการบริหารจัดการในแปลง อย่างมีความตั้งใจโดยผ่านหลักสูตรกสิกรรมธรรมชาตินะครับน้อมนำในเรื่องของเศรษฐกิจ พอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตเขาจะทำทุกวัน ในส่วนครอบครัวเขาจะมีความมั่นคง มีการทำแปลงให้ สามารถที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้ได้นะครับ ในส่วนของชุมชนครับ ชุมชนจะได้ในเรื่องของ ศูนย์เรียนรู้ ชุมชนจะได้ในเรื่องของการมาเรียนรู้ และขยายผลออกสู่พี่น้องเกษตรกรที่มาศึกษาเรียนรู้ในตรงนี้ก็จะทำให้หมู่บ้านชุมชนของเรา สามารถที่จะทำกสิกรรมธรรมชาติสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวทางด้านอาหารทางด้านเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในหมู่บ้านชุมชนครับ ฉะนั้นโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล จึงทำให้พี่น้องเกษตรกรของเราที่เข้าร่วมโครงการ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนครับ
อยากกลับไปเฮ็ดโคกหนองนา ตามประสาคนไทยบ้านเฮา
ครับสำหรับเหตุผลที่ ผมได้เข้าร่วมโครงการ การ พัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่หนองนาโมเดลนะครับ ก็เพราะว่าเป็นโครงการที่ดี ที่ตรงใจตรงจุดที่เราต้องการทำนะครับ เพราะว่า ก่อนนี้ก็ได้ทำไว้แล้วนะครับ บางส่วนทีนี้เมื่อมีโครงการนี้ ก็ยิ่งถูกใจใหญ่นะครับ เพราะว่า เราได้มีโอกาสนะครับ ในการที่จะ ทำให้พื้นที่ดินมีความอุดมสมบูรณ์ สิ่งแวดล้อมดีคุณภาพชีวิตดี ก็คือในส่วนของการที่แต่ก่อนนี้นะครับ เรามีความอุดมสมบูรณ์สมัยปู่ย่าตายายปลาเท่าตัวเข้าแขนเท่าขา แต่หลังจากนั้นพื้นที่มันโล่งมันเตียนนะครับเป็นพื้นที่แบนราบไปเลย ทีนี้เมื่อมีโครงการนี้มาก็ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ระบายน้ำนะครับน้ำ รองรับน้ำและระบายน้ำนะครับแล้วก็มีการ เป็นแหล่งอาหารที่มีปลานะครับปลาแล้วก็มีพืช นะครับเราไปทางไหนก็มีแต่ความสุขนะครับก็คือ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของร่างกายนะครับแต่ก่อนนี้เป็นคนอ้วน น้ำหนัก80กว่าโลนะครับ84 85ในนี้ก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นนะครับทำให้สุขภาพดีขึ้น การทำงานในพื้นที่นะครับทำตลอดนะครับทำวนไปวนมาเพราะว่ามี2บ่อ2สระ แล้วก็ทำไปคนาทองคำแล้วก็ไปในส่วนของพื้นที่ ตรงโน้นตรงนี้มีอะไรปลูกเราก็มาปลูกเป็นคนชอบปลูกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะปลูกทุกอย่างที่กินได้ตามที่ในหลวงรัชกาลที่9ท่านบอกไว้ทรงบอกไว้นะครับ ก็เป็นส่วนของการที่เรานะครับ พี่น้องประชาชนที่ พี่น้องเกษตรกรนะครับถ้าทำตรงนี้ได้นะครับทั่ว ทั้งแผ่นดินเราเนี่ยนะครับ ก็ถือได้ว่าแหล่งอาหารของประเทศไทยเราเนี่ย สามารถทำให้เลี้ยงคนได้ โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งหางานทำ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือต่างประเทศนะครับเราสามารถที่จะดำรงชีพได้ นะครับโดยที่พึ่งพานะครับ ศาสตร์พระราชาหลักทฤษฎีใหม่ นะครับทำเกษตรพอเพียงนะครับเงินทอง เป็นของมายาข้าวปลาสีของจริงอันนี้เป็นเรื่องที่จริงมากๆนะครับเพราะว่า ถ้าเรามีอยู่แล้วเราไม่ต้องเดินไปซื้อไกลแล้วต้องไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถไม่ต้องไปไหนไกลๆนะครับ และทีนี้ต้นไม้เราก็จะโตขึ้นเรื่อยๆร่มเงาก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับความสมบูรณ์ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ
60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน รวมสร้างสรรค์สังคมขึ้นต้น มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน